สวัสดีครับนะครับพบกับน้าโอ๊ตอีกแล้วครับผมนะครับกับช่องเหยื่อตกปลาบานปลายนะครับผมนะครับ มือนี้นะครับผมที่แรก มือนี้เป็นมือวันที่ 12หรือเปล่า <laughs> ไม่มั่นใจวันอาทิตย์นะครับพฤศจิกายนนะครับ นะครับมือนี้ว่าจะไปเกี่ยวเขาครับรถเกี่ยวเบี้ยวงานนะฮะ บ่ได้ไปครับผม มือนี้เลยถือโอกาสมาพักนะครับกับ ตกปลานะครับกับหมายธรรมชาตินะครับ ริมเซบายนะครับผมอยู่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ เนาะนะครับมือนี้มาผู้เดียวครับผมนะครับบ่ได้นัดไปว่านึกว่าสิได้ไป เบิ่งรถเกี่ยวเขานะครับผมนะครับ นี่ครับหมายทางหลังเฮานะครับ เป็นริม ลำเซบายนะครับ นะครับผมมือนี้เลาะมึงนะครับบ่ได้อ้อยนะครับผม บ่ได้อ้อยเลยนะฮะมือนี้สิเป็นจังไดมือนี้สิได้ปลาไปปิ้งบ่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมือนี้มาเบิ่งน้ำกันนะครับมา ว่าปลามันจะเป็นแนวใดนะครับส่วนมากปลาอยู่นี่ก็จะเป็นปลา ประจำถิ่นนะครับจะเป็นปลากระมังนะครับกระมังหรือปลาเก่งนะครับ บางบ้านก็ภาษา กลางเอิ้นปลากระมังเนาะนะครับบ้านครับผมเอิ้นปลาเก่งนะครับ ก็ที่มีอื่นๆนะครับเล็กน้อยๆนะครับที่มีรถถังวอนะครับ มาเบิ่งกันนะครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ จะตั้ง เกือบแล้วนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งหมองห้องนั่งกันนะครับ โอเคนะครับนี่ครับหมองนั่งเฮานะครับ เจิมครับผมเจิมยังครับที่ กระดานนั่งครับสายคัสมาธิครับผม นะครับบนอาสนะเด้อแก้ว นะครับ นะครับมาตรฐานวะ นะครับ ส่วนตัวผมมักคัสมาธิใส่ดีนะครับ นะส่วนมากถ้า เป็นไม้ที่แบบว่าสามารถตั้งได้เนาะนะฮะจะเป็นไม้แบบชั่นหรือยังเนี่ยเขาก็จะเป็น เก้าอี้อลูมิเนียมนะครับ เนาะมื้อนี้หัวเขามาความครับผม แก้วครับผม นะฮะ มื้อนี้สตาร์ทไปหาซีนะครับโอเคไปผสมเมียกันเท่านะครับตอนนี้สวยแล้วครับ8 โมงกว่าสี่ 3 โมงแล้วนะครับ โอเค แก้วครับผมนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ เพียวๆครับ บานปลายครับผมนะฮะ เขาจะ ผสมเหยื่อเป็นแบบ โอ้เบ็ดเกือบออกกัน เขาจะผสมเหยื่อเป็นสองแบบนะครับแบบฝุ่นกับแบบ นวดนิ่มนะครับ อันดับแรกเขาสิ แบบฝุ่นก่อนนะครับ จะสมไรครับเดี๋ยวป่าว่าเขานะครับ มื้อนี้อากาศปิดนะครับ โอเคครับ ล้างมือก่อนจักหน่อยนะครับเด้อนะครับ โอเคครับนะครับ ส่วนถ้าจะเฮ็ดเป็นแบบ ฝุ่นก่อนนะครับ เราจะสิว่างใส่บันอ๋อ คลุกเคล้าครับคลุกเคล้า นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบ จับจีบใส่หมากเบ็ดนะครับแล้วก็ เฮาสิเป็นลักษณะอ้อยปลายสายนะครับจะดีกว่าจะแม่นกว่านะครับ จับจีบปลายสายนะครับ แต่มือนี้บ่ได้เกี่ยวชิ้นนะครับบ่ได้หามานำ โอเคนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาเฮ็ด ที่นวดนิ่มนะครับ นิ่มเราจะแบ่งมานะครับ จักหน่อยพอครับ นี่วางก่อน เสือบยูริเทน3ชั้นมันเดียวจะสิทนน้ำหรือว่า มันลั่งก็ได้ นี่เราจะเป็นนวดนิ่มเราก็จะเอาน้ำใส่นะครับปึ๊บปึ๊บ นวดนิ่มส่ำใดก็แล้วแต่หน้างานนะครับ เนาะลำดับแรกก็สิให้ได้นิ่มหลายเพื่อว่าให้ เวลาเราจับเหงื่อนะครับมันจังบ่เหนียวมือนะครับก็ให้แบบ เป็นก้อนธรรมดา ก็บ่ให้นิ่มแห้งนะครับ เนาะ แล้วแต่หน้างานนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ สมมติว่ามันแข็งพอเราก็เติมน้ำได้ครับเพราะว่าบางทีเหงื่อบ่ได้เซ็ตตัวเนาะ หยอดใส่แล้วเหนียวก็ได้ครับ โอเค เอาเกี่ยวไว้เลยครับ โอเคนะครับ เนาะ ทีนี้ ตอนนี้ที่เขาเล่นนะครับ ตอนนี้ก็เล่นเป็น ระยะ 5.4 นะครับ 5.4 เนาะนะครับ ตั้งนะครับ อันนี้เอาคัตตันบาร์เทสเอาได้ครับ <laughs> เอาคัตตันบาร์เทสเอานะครับ อาจจะพันตะกัวบ่งามเนี่ยนะครับเพราะว่าไซส์ธรรมชาตินะครับ ขอประมาณ 0.3 นะครับจินุนะครับ หรือเบอร์3กามานะครับ2ขอนะครับ ดูทุนครับ ตึ๊บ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  ทุ่นนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ของนายจับยิ้มนะครับดิวหับเซ่ครับผมนะครับ ทุนทรงสลิมนะครับ ทรงสลิมนะครับ โอเคนะครับ บิดดอกง่ายๆไปเลยนะครับ ระยะไกลครับ สายมันยาวนะครับเขาก็ต้องเอา สายมันยาวแล้วเขาก็ต้องแบบเอา ทุ่นที่มัน สามารถรับน้ำหนักได้นะครับเพราะว่าสายมันยาว เนาะ มาครับมาเริ่มกันนะครับผม ดับแรกนะครับ อ้อยยาก็ยังเขาอยู่บ่อครับ นะครับ ครับแบบนี้ครับ ทำอ้อยก่อน เห็นเนาะ มองที่ตกบัน โอ้ น้ำลึกประมาณ2 เมตรเกือบ3 เมตรนะครับ ปลาหน่อยต่อเลยครับ เอา ไปซื้อไหมเอา <laughs> ไปยังครับนี่ปลาซิว โอ้มีปลาหน่อยเลยบนนอกมือนี่ โอ้ของใส่ความ รอดบ่เนาะบ่รอดดอกบ้าง เอาโดดไป นี่ จะคือได้ตั้งไว้บ้างนะครับ ใบไม้หลายแล้วครับผม ใบไม้หลายแล้ว ขึ้นที่ลงบ่ล่ะ ข้างใบไม้นะครับ เรียบร้อย นะครับ หาแล้วครับลม มาจากฝั่งขวานะครับ เฮ็ดให้ใบไม้ นะครับ มาอ่ออยู่หน้าเฮาบัด ปัญหาแรกของมื้อนี้นะครับ ปัญหาแรกของวัน ใบไม้ครับ เห็นไหมบ่เนาะ ลองดูครับ ใส่เซฟไว้ก่อนนะครับ อันนี้เอานอนบ่ได้ สำหรับ ไม้ธรรมชาตินะครับ อันนี้เอานอนไม่ได้ครับ ตีเงี้ยลงถ้าประมาณ 3-4 นาทีพอกินเขาเอาขึ้นมาเปลี่ยนเลยนะครับหมายธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องรอให้ปลากินนะครับเป็นการอ่อยไปในตัวนะครับ อ่อยไปในตัวนะครับ ลองมึงครับไม้บ่ได้อ่อย แวบ เห็นยากน้อยนึงครับ ใบไม้เยอะ โอ้ ไข่ไก่ปวดบัน นะครับ พื้นจะเป็นลักษณะ ลาดเฉียงนะครับ ลงไป นะครับ ลาดเฉียงลงไปนะครับ เวลาถ้อยเนี่ยมันก็จะบ่ อยู่จุดก็มันอาจจะ โผล่ขึ้นหรือว่า โผล่หน่อยนะครับ ในธรรมชาตินี่ย่างคิดไรก็มีครึ่งชั่วโมงครับ เด่นจน ปลาสิหูจักนะครับ นี่เป็น อีกคลิปหนึ่งนะครับเมื่อกี้เป็นขั้นปลาบินนะครับเป็นขั้นญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวว่า เดี๋ยวนี้เอาแป้งชมครับผมนะครับแป้งชมแล้วนะครับ เป็นอะไรครับ นี่เลยครับ หัวสวิงครับผมนะครับหัวสวิงเนาะ แพ็คคอปเปอร์นะครับ เนาะไม่อยากเขา นี่ ผสมมันของดีว่า นะครับ โอเค ขั้นมานี่ คู่แพ็คนะครับ อันนี้เลยครับ สีตากบูนี่ เก็บไว้โอฟิศนะครับ เดือนมา เอาเนี่ยเอานั่นบ่ได้นะครับ โอเค โอ้มาแล้วครับผมตัวแรกครับผม <laughs> โอ้ ตัวแรกครับบักใหญ่เลยครับผมแก้ว ตัวแรกแหกมันครับ ตัวแรกแหกมัน มาแล้วครับผม ว้าวตะเพียนครับ ตะเพียนครับผม เดี๋ยว โอ้ลม โอ้มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับผม นะครับเหยื่อเราครับกินทุกอย่างครับผม สวยงามครับ เอาละครับมาเลยโอ้ ปลาเก็ดแรกพี่น้อง ปลาเก็ดแรกครับผมโอ้ไป เอา โอ้ โดดพี่น้อง โอ้มาอีกแล้วครับผม <laughs> โอ้ยปลาขาวครับผมขาวหน้า โอ้ย ทั้งวันครับวันนี้ นะครับผม ยังนะครับบัตร อู้ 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 อู้
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
อู้ เบ็ดหักครับ อู้ เสียดายครับ เบ็ดหักครับผม หักเรียบร้อยครับ อากาศนี่เป็น ลักษณะเหมือนกับ ปลาใน ปลาในกับปลาฝาครับ คือกินแล้วบ่วิ่ง กินแล้วคือยังติดต่อ ที่แรกผมก็นึกว่ามันติดต่อ นะครับ ที่ดึงขึ้นมาตั้งขั้นหนึ่งนิ่ง สาย เม่น ยุ่งเสียงที่นี่ก็ดึงแล้วลงเลยครับบัด ดึงไม่ดึงพวดนะครับ ดึงแบบ ลงเรื่อยๆ ที่แรกว่าจะทิมขั้นแล้วครับ แต่อุปสรรคมันไหลไต่น้ำเขาก็เลยบ่อยากดึงนะครับ อาการตึงๆมือที่เกิดกับปลาฝา นะครับหรือสภาพน้ำนะครับ เนาะ เพราะว่าเมื่อนี้ก็ไม่ได้เตรียมว่าสิเป็นของใหญ่นะครับก็เป็นเบอร์ 0.3 นะฮะ โอ้ แต่ยังคิดว่าปลาในอยู่นะครับเพราะว่า แต่ว่ามีอาการปลาครับเป็นอาการแบบหนัก หนักแล้วกดลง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 ช่วงสุดท้าย เป็นปลายขั้นหอดน้ำ นะครับ แล้วก็ ขาดเลย เสียดายครับ เอาไหมครับผม แล้ว อู้ ปลาไทยครับผม ตัดดีกว่าครับ โอ้ ไทยครับผม ตัวสวยตัวสวย แล้วโอ้คือตัวน้อยลงเลยแต่เนาะ ปลาแล้วครับโอ้โห เกาะหัวเกาะ กลางครับผม ลาบลาบลาบครับได้ลาบลงแรงเลย ลาบนะครับหลายกระแสบเกา ครับผม โอ้ แดงครับ แดงครับผม โอเคครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3นะครับผมบ่าย 3กว่านะครับ ใบไม้ครับเพียบเลยครับผมนะครับเบื้องแล้วก็น่าจะเล่นต่อบ่ได้นะครับ เล่นยากครับผมนะครับ คลิปนี้จะขอปิดไว้ก่อนนะครับเสียดายได้ปลา เงี้ยตัวนั้นลืด ตะภาพบ่จักนะครับ เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับอันนี้คือผลงานที่เขาได้นะครับผม นะครับไม้ไม่ได้อ่อยนะครับผมมาเทื่อแรกเลยนะครับ มาครั้งแรกเลยนะฮะ ได้ลาบครับผมนะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณนาๆที่เขามารับชมนะครับผมนะฮะ ท่านใดก็ฝากเนี่ยนะครับสวัสดีกด Subscribe นะครับช่องน้อยๆนะครับ เดี๋ยวจังไดมีเทคนิคดีๆเดี๋ยวจะมาบอกอีกเทื่อนึงนะครับเนาะฝากช่องน้อยๆไปได้เด้อนะครับผมนะครับ แล้วก็ฝากเหยื่อเนี่ยนะครับผม ถุงละ65 บาทนะครับ โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเพราะแบตก็จะหมดแล้วนะครับผม โอเคครับ
Sorry ass DJ.